ร่วมงานแฟชั่นโชว์ที่ต่างประเทศครั้งแรก ครั้งเนี้ยไม่ใช่แค่มานั่งดู แต่ได้เป็นเบื้องหลังแบบจริงจัง ว่าแต่เย็บผ้าก่อนโชว์เริ่มไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย เป็นเหมือนกันทั่วโลกเลยเนาะ ช่วงนี้เมื่อปีที่แล้วเราดูแลโซเชียลมีเดียให้กับทางโชว์ เลยมีโอกาสได้กลับมามีส่วนร่วมกับอีเวนต์นี้ Vancouver Fashion Week ถือว่าเป็นหนึ่งใน Fashion Week ที่เปิดโอกาสให้แบรนด์หน้าใหม่จากทั่วโลก เสื้อผ้าในโชว์เนี่ยมีตั้งแต่ ready to wear จนไปถึง wearable art เบื้องหลังโชว์เสื้อผ้าสวยๆเนี่ยโคตรวุ่นโคตรมัน ทุกคนทำกันเหมือนงานกลุ่มโรงงานนรกอะรองเท้านางแบบถ้าแบรนด์ไม่ได้กำหนดมาเขาจะเน้นเรียบๆสีขาวสีดำมีของ Aldo ด้วยซึ่งเราเคยทำงานให้ Aldo แคนาดามาก่อนนะ ถ้าใครอยากฟังเราเมาส์คอมเมนต์ทิ้งไว้เลย โชว์เริ่มปุ๊บเบื้องหลังก็เริ่มยิกยิกทั้ง stream ทั้งตัดคลิปทั้งโพสต์แบบเรียลไทม์เออสิ่งหนึ่งที่ชอบมากจากรันเวย์ที่นี่คือเขาให้ความสำคัญกับ diversity มาก มีทุกเชื้อชาติจริง ๆ ซึ่งมีนางแบบคนไทยด้วยนะปีที่แล้วอะเออเราทำคลิปแยกไว้อีกคลิปหนึ่งเป็นลุคของผู้ชมที่มาดู บอกเลยว่าเผ็ดกว่าบางลุคในรันเวย์อีกเออคุณแวนคูเวอร์ไม่ได้ใส่แค่ลูลูกับ Arc'teryx นะ แต่ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ follow for more.